เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็มาสู่กับ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ประจำสัปดาห์ด้วยนะครับผมเป็นอีเวนต์ตัวละครซึ่งบอกเลยอัปเดตเยอะมากก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะมารีวิวตัวละครนะครับผมซึ่งตัวละครที่มันอัปเดตก็คือ เป็นตัวละครที่ บอกเลยว่าย้อมสีอะ <laughs> ย้อมสีแบบสุดๆนะครับผมก็คือเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับโอเคซึ่ง EVO นะครับผมจะมีความสามารถพิเศษก็คือทุกการทอย 45% ชาร์โลซูเปอร์บวก 15% เมื่อไม่แสดงผลนะครับผม 55% ขโมย bubble 6 เท่าจากฝ่ายตรงข้ามภายในแถว 70% ย้ายสิ่งอัญเชิญและเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอก 70% ใช้เปลวไฟ 50% ป้องกัน bubble 70% เลือกทอยหน้าหลังพร้อมแล้วก็ย้ายระยะพี่ทอย อันนี้ก็จะพอเห็นภาพเนาะส่วนนี้ก็จะเหมือนกันผมเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่า คือโดยส่วนตัวแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ถามว่าดีไหมมันก็ <laughs> ดีอยู่นิดๆนะผมส่วน Evo Immortal สีกันดีก็จะมีเรื่องของการชาร์จรถซูเปอร์แล้วก็เก็บค่าผ่านทางแล้วก็ป้องกันอิเฟกต์อันตราย2ครั้งแล้วก็จะมี 70% ย้าย 6 ช่องหน้านะผม 80% จากค่าผ่านทางพื้นฐานและทาสี 60% แล้วก็ขโมยบาร์ด้วยขโมยการ์ดดวงฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าแต่การเนี้ยผมก็โห เขาแจกฟรีเหรอเอ้ยถ้าเกิดเขาแจกฟรีนี่ลองเล่นได้เหมือนกันนะเนี่ยทำมาเล่นไปนะครับผมโอเคส่วนวิธีการหาผมบอกเลยว่าก็ถือว่า ก็สุดแนวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้มีมิงมิงแซนดี้ฮอรัสเพจิตเดี๋ยวคีมูนเดี๋ยวมึงมาได้ไงเดี๋ยวคือถ้าเกิดผมได้อีโวคีมูนนี่ผมมีกรีดนะจริงๆถ้าตรงเนี้ยถ้าได้นี่คือมีกรีดอยู่นะแต่ช่างก่อนเถอะเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ผมซึ่งจะมีวิธีการเก็บนะคือสะสมผีเสื้อนะผมอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นวัตถุดิบแลกอัคคีสะสมแท่นอัญเชิญเปลวไฟนะผม5แท่นเพื่อแลกเป็น S แท่นนะครับผมก็สะสมตามนี้ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดโอ้โห แต่เอาจริงๆนะ ถามว่าเสี่ยงไหมคือมันเสี่ยงนะเว้ยคือมันเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าเกิดเปิดมาได้คีมูลโอ้โห กูมีกรี๊ดเลยนะครับผมส่วน EVO ตำนานกลับมาอีกครั้งก็แน่นอนว่าแต่จำนวนการใช้ใบก็ถือว่าลดลงเนาะ มันวอมาแฮะ มันวอต้องใช้5ใบเพื่อแล้วก็แลกเป็นตำนานมันวอรักแห่งนิรันดร์ อันเนี้ยคือผมมาอยากได้เอาจริงๆอันนี้คือผมว่าอยากได้อยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ลองดูแล้วกันเผื่อแบบถามว่าได้เล่นไหม <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมโอเคก็ลองแบบว่าสักตั้งหน่อยแล้วกันเนาะส่วนอีเวนต์ของซีซั่นนะครับผมอีเวนต์ซีซั่น1นะครับผมอันนี้เกมแม่งทำจริงจังแล้วบอกเลยว่าถามว่าดุเดือดไหมคือมันดุเดือดมากนะ ยอมรับว่ามันเดือดจริงเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมกล้าพูดว่าเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกัน อันนี้ซึ่งบอกเลยว่า ผมมีแผนว่าอยากจะทำมากๆเลยนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ผม เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีนึงแล้วกันนะจ๊ะ โอเค ซึ่งไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะจ๊ะ